สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ ก็สิมาเก็บบักถั่วนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งถั่วฝักยาวนะคะ ก็เลยมาอัปเดตที่ในสวน สินค้าที่อยู่ในสวนนะคะ มาตอนนี้มีถั่วฝักยาว มีถั่วลิสง มีแตงโม มีฟักทองนะคะ ที่เหลืออยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าถั่วฝักยาวเฮาเฮ็ดแบบใด แล้วกะสิเรียก สิเฮ็ดแบบนี้ สิเอิ้นว่าออร์แกนิกได้บ่นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ ค่ะ สำหรับอันนี้แปลงถั่วลิสงนะคะ หรือว่าบักถั่วดินบ้านเฮาพี่น้อง งามงามงาม ตากับยายเป็นผู้ปลูกนะคะ สำหรับถั่วฝักยาวนะคะ หน่วยก็จะประมาณนี้ ไม่มีการ บ่ใส่ปุ๋ยนะคะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี แล้วกะบ่มียาฆ่าแมลงเด้อค่ะ บ่มียาฆ่าแมลง เพราะว่าอยากให้สังเกตว่าต้นบักถั่วสิเป็นลักษณะใดนะคะ มันก็สิบ่ได้งาม บ่ได้งามเกินนะคะ บ่ได้งามเกินไป แล้วก็สิเป็นใบหยิกใบงอใบหยังอยู่ แต่ว่ามันก็ออกหน่วยนะคะ มันก็ยังสามารถมีหน่วย ก็หน่วยอวบๆนะคะ ยาวแหน่ สั้นแหน่ ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ลูกค้าสั่งนะคะ ลูกค้าสั่ง นี่จังซี่ อันจังซี่ก็ยาวอยู่นะคะ นี่ แม่น สิสังเกตว่ามันสิบ่ได้ดกกระดอกกระเดี้ย เพราะว่าสิบ่ได้เร่งนะคะ แล้วก็เบิ่งในอินเทอร์เน็ตนี่ว่า ให้เอาผงชูรสกับเอ็มร้อยนะคะ ผงชูรสกับเอ็มร้อย เอามาฉีด ก็ซื้อมาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าซื้อมาได้ 2 อาทิตย์แล้ว แฮ่งบ่ฉีด เพราะว่าถ้าเกิดเร่งมัน ต้นมันก็สิโทรมนะคะ อันนี้หน่วยยาวเลย ถ้าเกิดเร่งมันต้นมันก็สิโทรม ก็เลยปล่อยไปจั่งซี้ดีกว่า เพราะว่าจั่งซี้ พี่น้องที่เอาไปให้พี่น้องกินเบิ่งกับเพิ่น เพิ่นก็ว่าแซ่บว่าหวานนะคะ มันก็เลยมีความภูมิใจสำหรับผู้ปลูก ถามว่าปลูกแล้วไปขายไส ขายได้หลายบ่ ปลูกส่ำนี้ขายได้หลายบ่ การขายบ่แม่นจุดประสงค์หลักนะคะ ปลูกเพื่อที่แบ่งปันนะคะ แบ่งปันให้พี่ให้น้องได้กินอิ่มนะคะ ก็ดีใจแล้วสำหรับผู้ปลูกนะคะ ก็เลยบ่ทันได้หา การขาย บ่ได้แสวงหาการขายกระดอกกระเดี้ย ถ้าเกิดว่าเพิ่นสั่ง ผู้นั้นสั่ง 100 ผู้นี้สั่ง 20 บาท สั่งจั่งซี้ก็จั่งค่อยเอาไปให้นะคะ ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งว่า นี่ล่ะ แบบว่าลักษณะก็คือ นี่ล่ะ บ่ได้งามนะคะ บ่ได้งาม เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเคมีไม่มีนะคะ มีแต่ปุ๋ยคอกเฮาธรรมดา ปุ๋ยเคมีไม่ใส่ แล้วก็ยาก็ไม่ฉีด แล้วก็บ่มีแมลงนะคะ เพราะว่าไก่แจ้ อยู่บ้านนี่เลี้ยงไก่แจ้ ไก่แจ้สิมาเลาะนะคะ สิมาเลาะตอนเช้า ตอนเบิดมื้อเลยมันสิมาเลาะ ถ้าเกิดว่าเห็นแมงเห็นหยังมันก็สิมาตอดแมงนะคะ จั่งซี้ล่ะ ก็เลยอยากอัปเดตให้พี่น้องนะคะ อยากอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า ถั่วแปลงบ้านๆนะคะ ถั่วแปลงบ้านๆจั่งซี้ก็ได้กินอยู่ ข้าวโพดก็ได้แจกพี่แจกน้องนะคะ ก็มีแจกพี่แจกน้อง แต่ว่าตอนนี้ข้าวโพดได้ตัดเบิดแล้ว ก็สิเหลือแต่ถั่วนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ ถั่วออร์แกนิกค่ะ ถั่วออร์แกนิก ผู้ใดสนใจ 5 บาท 10 บาท 20 บาทนะคะ ให้อินบ็อกซ์เข้ามาได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเก็บอยู่นะคะ ถ้าเกิดสนใจก็ให้สั่งเข้ามาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ